มาก ยังอีกเหรอ
この時をもって
เฮ้ย ไม่รุดเลท
我々は背中を預け合う仲間です。
โอเคครับคุณทุกท่านสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีการเดลิมิชแนลผมซึ่งวันนี้อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Rock Fruit กันอีกแล้วนะครับผมเอ๊ะคลิปแรกนี่วะ <laughs> โอเคครับก็วันนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Rock Fruit นะครับผมก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับผมได้ทำการมาลองเล่นแล้วนะครับผมเย้ Blox Fruits หน้าวันนี้ท่านผู้ชมนะผมสังเกตนะครับผมผมมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนเพชรนะครับผมแล้วก็ตังที่ตันแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าช่วงประมาณ สามสี่ วันนี้นะครับผมผมก็ไปเล่นนะครับผมกับ เอฟ ซี มานะครับผมแล้วก็ไปไกด์ของต่างๆนานาว่าแบบเอ้ยของแต่ละชิ้นเนี่ยหายังไงอะไรยังไงนะครับผมก็เรียกได้ว่าโอ้โหนั่งไกด์กันแบบจ้าละวันกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ได้ฟาร์มกับ เอฟ ซี แบบเรียกได้ว่าวันต่อวันต่อวันกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ยังไงก็ใครที่อยากเข้ามาฟาร์มกับผมนะครับผมแบบฟาร์มแหวนฟาร์มอะไรก็ก็สามารถเข้ามาได้นะผมที่ Discord ของผมนะครับผมจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิปนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมผมเราจะมารีวิวทางด้านของอาวุธอันนึงนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ผมไปปั้น ไอ ดี ไก่มานะครับผมเพื่อมาฟาร์ม Demon Orb นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับ World หนึ่งเลยนะครับผมนั่นก็คือ Rayleigh นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่ง ไอ ดี หลักผมเนี่ยยังไม่ได้ Rayleigh เลยนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทำ Rayleigh กันนะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมทางด้านของดาบ Rayleigh เนี่ยจะทำยากไหมแล้วก็จะมีความสามารถด้านอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผมโอเคครับก็อย่างแรกเลยนะครับผม Rayleigh นะครับผมสามารถทำได้ที่เกาะแรกเลยนะครับผม Rayleigh ต้องบอกเลยนะครับผม ไอ ดี รองผมเนี่ยผมทำ Rayleigh เป็นอันแรกเลยนะครับผมไม่ผมทำโยรุก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็น Rayleigh นะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้นะว่า Rayleigh เนี่ยเป็นอาวุธที่ดีมากๆนะตอนผมเล่นเนี่ยผมชอบมากๆนะเออก็นะครับผม Rayleigh จะทำตรงนี้นะครับผมเป็นสไตล์ซอสนะครับผมก็คืออาวุธสไตล์ดาบนั่นแหละนะครับผมซึ่งทางด้านของ Rayleigh นะครับผมใช้โคล่านะครับผมแล้วก็ทางด้านของเสื้อโค้ทนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ straw hat straw hat ก็หมวกฟางอะครับเออประมาณนั้นนะก็สามารถทำได้แล้วนะครับผมแล้วก็ใช้เงินอยู่ทั้งหมดประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับผม สองหมื่น ล้านนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณ เอ เอฟ เค คุณแป๊บเดียวก็ได้ละครับผม สองหมื่น ล้านไม่ยากหรอกนะครับผมคืออย่างน้อยเกมเนี้ยคุณต้อง เอ เอฟ เค ฟาร์มไว้บ้างนะครับผมไม่งั้นคุณแบบหาเงินไม่พอหรอกนะครับผมจริงนะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยหายังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวเริ่มจากโคคาโคล่าก่อนเลยโคคาโคล่านะครับผมหน้าตาของโคคาโคล่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่นี่นี่แบบนี้เลยนะผมโคคาโคล่านะครับผมสามารถได้จากการเปิดกล่องนะครับผมกล่องทั่วไปเลยนะครับผมกล่องตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมในกล่องนี้นะครับผมมีโอกาสได้โคคาโคล่านะครับผมซึ่งอ่าจะบอกว่ามันจะเป็นระดับนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น item secret นะครับผมก็ยังไงก็พยายามสุ่มให้ได้นะครับผมแนะนำนะครับผมถ้าคุณจะสุ่มหาโคคาโคล่าผมแนะนำอย่างขั้นต่ำนะครับผมคุณต้องมีเพชรประมาณ ห้าหมื่น นะครับผมผมสุ่มไปประมาณแสนกว่าผมถึงได้นะครับผมเนี่ยเนี่ยได้มาหกขวดนี่คือผมสุ่มไปแสนกว่านะเนี่ยนะครับผมผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่จะมาสุ่มนะหรือบางคนแบบเอ้ยมั่นใจในดวงแบบเอ้ยสุ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาสุ่มได้นะครับผมโอเคครับต่อมานะครับผมก็เป็นทางด้านของเสื้อโค้ทหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่เสื้อโค้ทเลยนะผมเสื้อโค้ทนะครับผมสามารถหาได้จากการลง dungeon นะครับผมอ่ ซึ่งลุ้นให้ได้ของระดับ Secret นะครับผมนี่ต้องลุ้นนะให้ได้ระดับ Secret ซึ่งวิธีเปิด dungeon นะครับผมนั่นก็คือต้องใช้ orb dungeon ซึ่ง orb dungeon นะครับผมมีวิธีหา สอง วิธีนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือกาชาตรงนี้นะครับผมอย่างที่ สอง เลยนะครับผมนั่นก็คือการไปตีบอสนะครับผมบอสเสกต่างๆนะครับผมหลายๆตัวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีบอสตัวอะไรบ้างนะครับผมที่สามารถ drop ทางด้านของ dungeon orb นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันเกียร์เซกันโดอ่าเคลื่อนที่อะไว้เคลื่อนที่ไป let's go นี่ครับผมนี่เห็นไหมก็เรียกได้ว่าบอสทุกตัวนะครับผมสามารถ drop dungeon orb ได้หมดเลยทุกตัวนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นเวสโตฮอลโลฟินิกแมนสปองบ๊อบหรือโกสโกโจนะครับผมมีโอกาส drop หมดเลยนะครับผมเท่าที่ผมเคยลองตีนะ drop หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเสกให้ดูสักตัวแล้วกันนะครับผมเอาเป็นทางด้านของ Demon Orb ละกันนะเสกตัวนี้นะผมมีหรือเปล่าว่า Demon Orb มีอยู่นะโอเคอ่าเดี๋ยวผมจะเสกสักตัวแล้วกันนะครับผมนี่นี่เสกไปเลยครับแล้วก็ตีนะซึ่งมีโอกาส drop ทุกตัวเลยนะแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะไม่ drop ด้วยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่าไปเลยแล้วกัน อันนี้ drop ไหมไม่ drop อะไรเลยนะครับผมนี่เห็นไหมมีโอกาสไม่ drop อะไรด้วยนะครับผมมาก็เลยได้ว่าก็ใครที่จะมาหา Demon Orb ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าจะมาหาตรงนี้หรือจะไปสุ่มก็ได้เหมือนกันนะครับผมมี สอง วิธีนะครับผมหลังจากที่คุณได้ orb dungeon มานะครับผมคุณก็ไปลง dungeon เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมว่า dungeon เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมโดยที่นี่เราต้องถือ dungeon orb อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เสกไปเลยนะครับผมนี่เห็นไหมนี่มันก็จะมีของบอกนะครับผมว่า drop อะไรบ้างนะครับผมอย่างเช่น random ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ legendary item นะครับผม random item event นะครับผมก็เป็นระดับสีแดงนะครับผมอีเวนต์แบบนี้นะครับผมพวกนี้เลยนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของ random secret สิบเปอร์เซ็นต์กับ สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมเราต้องลุ้นให้ได้ สามเปอร์เซ็นต์นะเออนะครับผมลุ้นให้ได้ สามเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ลง dungeon มาเลยนะครับผมแบบนี้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะลงสักตาหนึ่งแล้วกันลงแบบให้ดูกันว่า dungeon เป็นยังไงนะครับผมถือว่ารีวิวไปเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยครับผมในระหว่างที่คุณฟาร์ม dungeon นะครับผมคุณก็มีโอกาสได้ของอย่างอื่นด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ได้เวลได้ตังค์ได้เพชรได้ครบทุกอย่างเลยนะครับผมถ้ามีมาฮิโตะต้องระวังนะครับผมอย่าให้มันแตะตัวได้นี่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 มาฮิโตะนะครับผมระวังเลยนะครับผมถ้ามาฮิโตะมานะครับผมนี่เห็นไหมคือมาฮิโตะครับถ้าเกิดมันแตะตัวเราได้เราตายเลยนะเออต้องระวังนะครับผมใครที่จะฟาร์ม dungeon นะบอสตีบอสตัวสุดท้ายก็จบแล้วครับนี่เห็นไหมเนี่ยพอจบด่านมันก็จะแบบบังคับเราตายนะครับผมแล้วมันก็จะ drop ของนะครับผมมีโอกาสได้นะครับผมก็ สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้นะครับผมแบบฟาร์มแล้วแบบเอ้ยพี่มันไม่ออกสักทีอะพี่ผมควรทำยังไงมันมีการันตีอยู่ตรง dungeon shop อยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถมาแลกได้เลยซึ่ง point นี้นะครับผมก็คือลงดันหนึ่งครั้งเท่ากับหนึ่ง point นะครับผมคุณก็นี่เตรียมมาเลยห้าสิบ point นะครับผมก็คือลง dungeon ห้าสิบครั้งนะครับผมก็มีการันตีเสื้อโค้ทอยู่เหมือนกันนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของหมวกฟางนะครับผมหมวกฟางก็เหมือนกันนะครับผมก็คือมีโอกาสได้จาก dungeon เหมือนกันเลยนะครับผมนี่อยู่นี่เลยนะครับผมนี่เห็นไหมนี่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 เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าใช้แค่ยี่สิบ point นะครับผมจริงๆอะหมวกฟางอะ drop ง่ายนะง่ายกว่าเสื้อโค้ทเยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราลง dungeon เอาก็น่าจะ drop แล้วป่ะนะครับผมไม่น่ายากหรอกนะครับผมถ้าใครแบบไม่ได้หมวกฟางจริงๆก็มาขอผมได้นะครับผมจริงแล้วอะ <laughs> นะครับผมผมก็ยินดีพร้อมที่จะให้เสมอนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะครับผมทางด้านของ Silver Rayleigh นะผมคือ Rayleigh เนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลยนะ ไอ ดี หลักเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับผมนี่อ่าเดี๋ยวเราจะทำสดๆเลยนะครับผมนี่ใช้หมวกฟางนะครับผมแล้วก็ใช้ทางด้านของโค้ดนะครับผมโคคาโคล่าประมาณสามชิ้นนะผมนี่ของสามชิ้นนี้เลยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดไปเลยนี่เห็นไหมเราก็จะได้ทางด้านของ Rayleigh มานะครับผมนี่ก็อ่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวนะครับผมทางด้านของดาบ Rayleigh นี่เป็นยังไงนะครับผมเอาไปตรงนี้แล้วกันนะครับผมตรงอีเวนต์แล้วกัน test กับ monster กิกกี้แล้วกันนะครับผมอ่าโอเคอ่านี่ก็คือหน้าตาของดาบ Rayleigh นะครับผมนี่เท่มากๆนะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาลองยัด monster ดูนะครับผมว่า damage pure ๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมผมจะไม่เปิดฮาคิแล้วก็จะไม่เปิดใช้ accessory นะครับผมก็คือจะวัด damage pure ๆเลยนะครับผม stat ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็น stat ดาบสามล้านนะครับผมสามล้านนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็แรงนะครับผมก็ตันแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มจากการตีปกติกันก่อนเลยนะครับผมตีปกติครับ อุ้ยเท่จัดนะ ว้าวเท่เท่เท่เอ้ยท่าฟันเท่นะครับผมมาต่อมาครับ skill Z ครับ นี่ครับผมทีเด็ดที่ผมบอกว่าอ่า Rayleigh มันดี คือ Rayleigh อะครับ skill Z มัน cooldown ไวมากๆมันเหมือนใช้ซิด วี สอง อะครับมันเลยดีมากๆนะครับผมเวลาฟาร์ม monster สมมุติว่าคุณปั้น ไอ ดี รองใช่ปะแล้วคุณแบบเอ้ยต้องการตัวที่แบบไปยืน เอ เอฟ เค ฟาร์ม demon นะครับผมก็คือ Rayleigh เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะเนี่ยตอนผมฟาร์ม ไอ ดี ไก่ผมก็ใช้ดาบ Rayleigh เนี่ยแหละนะครับผมคือสบายมากนะครับผมสบายจริงโอเคครับต่อมาครับ skill สองครับ โอ้เป็นการฟันลงพื้นนะครับผมแล้วก็เป็น damage แบบ damage แบบต่อเนื่องแบบยาวๆนะผมแบบนี้เลยแบบนี้นะอุ้ยเป็นการผลักศัตรูด้วยเนี่ยว้าวอุ้ย skill ใช้ได้นะเนี่ยไม่แย่นะครับผมต่อมา skill C ครับ โอ้อุ้ยโห skill Rayleigh cooldown ไวทุก skill เลยอะเห็นปะดูดิลองสังเกตดูนะครับผมคือ cooldown ไวทุก skill เลย นี่นี่ก็ไว skill นี้ก็ไวครับ โอ้ X ก็ไวนะครับผม skill X เนี่ยต่อมา skill V ครับ อ่าเป็นแอนิเมชันนะ ulti แหละผมว่าถ้ามาขนาดเนี้ย โอ้เป็นการใช้ฮาคินะการใช้ฮาคิแล้วก็ทำ damage ครับโอเค skill F ไม่มีนะครับผมก็ประมาณนี้นะถ้าได้ของดาบ Silver Rayleigh นะผมว่าอู้ใช้ได้นะไม่แย่เลยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมมีกิจกรรมนะครับผมมาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะผมเป็นกิจกรรมแจกของที่ผมจัดเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาบอกของที่เราจะแจกกันก่อนเลยนะครับผมโดยที่ของรางวัลที่ผมจะแจกนะครับผมก็มีอยู่ทั้งหมดนะครับผมห้ารางวัลด้วยกันนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมสองรางวัลท้ายก็คือสี่ ห้านั่นแหละนะครับผมผมจะแจกทางด้านของกบนะครับผมสองตัวต่อมานะครับผมรางวัลหนึ่ง สอง สามนะครับผมผมจะแจกทางด้านของนี่เลยนะผม Shadow Ring นะครับผมนั่นก็คือแหวน Shadow นั่นแหละเอาไว้ทำซิดเบต้านะครับผมโดยที่กิจกรรมนี้นะครับผมเข้าร่วมสนุกง่ายๆนิดเดียวนะครับผมนั่นก็คือท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมถ่ายรูปนะครับผมถ่ายรูปเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับผมแล้วก็ส่งมาในที่ Discord ของผมได้เลยส่งมาใน Discord ส่วนตัวของผมนะครับผมแล้วก็ ส่งรูปส่งชื่อ Roblox ของคุณมานะครับผมเราจะนำชื่อ Roblox ของคุณนะครับผมไปอยู่ในวงล้อนะครับผมก็ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมผมจะเริ่มแจกวันที่สี่นะครับผมโดยที่ผมจะเริ่ม live stream สุ่มวงล้อให้ดูกันนะครับผมว่าใครจะได้นะผม live stream นะก็คือผมจะ live stream ที่ Discord นี้เลยนะครับผมนี่ Discord นี้นะเนี่ยช่องช่องนี้เลยนะผมช่องช่องห้องไลฟ์นี้นะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมสนุกนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่แบบผมอยากให้แบบมาร่วมสนุกกันแบบแบบมาลุ้นมาตื่นเต้นด้วยกันว่าใครจะได้ใครไม่ได้นะเออนะครับผมก็ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมก็ยังไงก็ก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมอาจจะมีแจกอีกนะครับผมอ่าก็ยังไงก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ผมก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมได้เลยช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย